อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิละเสือเหงาหาหย่องผู้อื่นดี ให้เฮาฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้พี่น้องเอ้ยอย่าสิเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้มาอัปเดตราคามาเบิ่งราคาวัวควายนะครับว่าจะถือจะแพงจังไดครับช่วงระยะหลังปีใหม่นะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ได้มาหนึ่งตัวตัวเดียวโอ้ยมันลูกของตัวใดคืองามสิแม่
ช้างอุดร
ลูกช้างอุดรนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวตีนเล็บใส่ได้ครับผมควายตัวนี้โอ้หูฟ้อนลำอย่างดีเนาะ ทางสายเพชรอุดรครับควายตัวนี้ลูกช้างอุดร ควายแม่ครับแม่สาว นี่ครับสูงเท่าไหร่ก็ครับผม
133
สูง133ควายตัวนี้มาเต็มครับแข้งขาดีอ่องข้อเอิกบักพร้าวใส่ได้ครับลำข้อใหญ่ สูง133ขนหาบเงินหาบค่ำก็มีเนาะครับเนาะ ครับควายตัวนี้ประกันตำหนิแม่นบ่ครับ ครับพี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อครับเด้อใส่กำไลแข้งกำไลขาก้นดีก้นงามก้นบักนาวตัดย่างดี กกหางใหญ่นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะที่ให้เบิ้งหางนะครับเด้อ ให้เบิ้งหางครับนี่ พี่น้องสนจิตสนใจนะครับสูง133ราคาต่อรองกันเนาะต่อรองกันได้ ประกันตำหนิแม่นบ่ครับผม ส่งฟรีพี่น้องเพิ่นได้จักโลครับส่งฟรี
150 กิโล
ส่งฟรี150 กิโลครับควายตัวนี้นี่ครับ ดีงามครับควายตัวนี้พี่น้องสนจิตสนใจฟ้าโทษนะครับขันโทษทราบบ่ท่านนี่ครับควายตัวนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยังไปถามเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับผมฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
ท่านถามราคาอยู่เลย
ราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
45,000ครับ
ราคา45,000ราคานี่ต่อรองกันได้แม่นบ่ ครับ45,000ราคาต่อรองกันได้นะครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรศัพท์มาต่อรองนะครับเด้อ เพิ่นส่งฟรี150 กิโลนะครับ45,000ต่อรองกันได้เอาจังซี่ซะฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับผม
99ครับ
099 040
1001
1001จากห้อยท่านเลยครับผม ห้อยเอร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะครับโศกไส้บารมีลำด้วยเศรษฐีนะครับสวัสดีครับครับพี่น้องสนจิตสนใจฝ่าวโทรมานะครับเด้อโทรทราบบ่ท่านนี่ครับเพราะว่าควายดีควายงามควายสาวหน่อย จักเดือนจักปีแล้วก็เหรอ
7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับอ่ะพี่น้องฝ่าวโทรมาครับโทรทราบว่าท่านครับหลังจากออกจากควายสาวแล้วพี่น้องเลาะมาทางนี้นะครับโอ้คนซื้อคนขายบ่มันธรรมดาครับ พ่อมาดีพ่อแม่มาดีแม่เบิดแล้วติงัวกับควาย เบิดแล้วบ่ โอ้ย ได้เว้ากันถ้าเศร้าโศกใส่บารมีเด้อครับผมสวัสดีครับป้าพี่น้องรอมาทางนี้ครับ โอ้นักศึกษาก็มาหลายครับ ลูกหลานนักศึกษามาทัศนศึกษาเกี่ยวกับด้านเข้ามา สำรวจราคางัวราคาควายนะครับลูกหลานมาหลาย อยู่โรงเรียนไหนบ่ท่านถามอยู่ นี่เพิ่นพ่อพระเยเสียง นี่พ่อพระเยเสียงเพิ่นขายควายเอายางรอมาทางนี้สักก่อน อีหล่าพากันมาแนวไหนลูกหลา อาจารย์พามาหมายถึงว่ามาสำรวจราคาวัวควายเป็นยังไง ดูหรือยังได้สำรวจบ้างหรือยัง ราคาถามเขาหรือยังว่าราคาเป็นยังไง ราคาก็พอฟังเนาะอยู่โรงเรียนไหนครับอยู่โรงเรียนไหน
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอ่ะร่ำรวยนะครับผมสวัสดีครับ ให้มีการศึกษาได้เป็นราชการทุกคนนะครับครับพี่น้องไปดูทางอื่นนะครับผมครับพี่น้องวันนี้ยางมาโอ้ข้วยหน่อยแม่ ข้วยหน่อยมากก็แม่ เดี๋ยวสิไปถามเบิ่งอยู่ นี่โอ้ข้วย ออก 5-6 มื้อที่ได้ข้วยตัวนี้ นี่ข้วยตัวนี้ แล้วมานี่พี่น้องทางนี่ก็โอ้มีแต่ข้วยตัวงาม ลูก แม่ นี่ทางเวียดนามมันกำลังต่อรองกันครับ โอ้ลูกงามเป็นตาหักมาตลาดน้ำแม่แม่ก็งาม คนดีคนงาม ที่ถามราคาเพิ่นให้อยู่มีแต่ตัวงามเนาะ นี่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวสุริยะไทยเบิ่งนะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังต่อรองราคา ทั้งคนไทยทั้งคนเวียดนามนะครับ เพิ่นสนจิตสนใจ บ่าวสุริยะก็เลยมาเบิ่งเพราะว่าตัวนี้เป็นแม่กับลูกนะครับนี่แม่กับลูก
เดี๋ยวนี่เอาง่ายๆเลยเอานี่
เรื่องการต่อรองราคาครับ
ผมว่า 40,000 ได้หรอ ไอ้เอาใส่กันได้หรอ
เพิ่นกำลังบอกนี่ครับเบิ่งครับกล้วยหน่อยเป็นตาหัก
ไอ้จักบาท ผมห้องกัน ห้องว่าไอ้ห้อง ห้อง 41,000ไอ้ห้องซื้อหรอก
เปิด 41,000แม่ลูกกันบ่
บ่ครับ 7,500
ลูกแม่ลูกผู้เนาะ ลูกผู้ 47,000เพิ่นห้อง 47,000ครับ พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งครับ
ได้คนอาทิตย์เดียว
ก็ขายบางเป็นแม่ม่าน
นี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าสูงประมาณ145ครับ
40 กว่า
140กว่า ให้พี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่นะครับผม มาพี่น้องเฮายังเลาะไปเบิ่งอีกตัวต่อไปครับผม หลังจากออกจากควายแม่ลูกตัวน้อยๆแล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพายางไปเบิ่งควายงามอีกตัวนึงนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะครับมื้อนี้ มาหาตัวควายตัวนี้ไหม มันคือยังหน้าตาดีนะไหมตากะแต้มคันมันย่างเขาคว่ำเมื่อนี่ให้ว่าเห็นซ้อมมาไกลเนาะเพราะว่าตาแต้มใหญ่
มันเป็นดาราก็สิได้เป็นนางเอก
มันบ่แม่นแต้มของตั้นหนาเนาะนี่แต้มอยู่ใต้เขาก็มีน้อยเนาะ
เบิ่งอ่อง
นี่ไหม
งามขนาด
อ่องข้อใหญ่เอิกบักพร้าวใหญ่
มาแสดงหนังมันได้เป็นนางเอก
เนาะงามเนาะนี่แม่ควายตัวนี้แม่ อันแยกลูกไปแล้วติเรื่องยังไง
ควายสาวท้องจ้ะท้องประกัน
เอ้าท้องติ
ประกันท้องเลยค่ะ
จักเดือนแล้วเนาะ6 เดือนนะครับ ประกันท้องถ้าเทพี่น้องอยากรู้ว่ามันท้องตัวใดอยู่ในหันสิว่า
ลูกชายเก่าเจริญจ้ะ
ท้องลูกไส้เก่าเจริญ ความสูงเท่าใดเนาะครับนี่
135
135บวกเนาะครับควายตัวนี้ท้อง6 เดือนเลี้ยงอีก5 เดือนเนาะบ่เกิดเนาะไม่จักเดือนก็
ประมาณ5 เดือนก็ได้อีกตัวหนึ่งค่ะ
เลี้ยงอีกตัวหมายถึงว่าเลี้ยงอีก5 เดือนก็สิได้อีกตัวหนึง
แม่จ้ะ
ซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
หนึ่งได้สองค่ะ
อุ้ยอ่อนซ้อนควายตัวนี้แม่ตีนเล็บก็ใส่ได้ สีดอกเหลา
งามค่ะ
เกลี้ยงสะโอ้หน้าตาหางก็ดีเนาะครับเนาะบัดนี้ควายแม่ท้องตัวนี้ท้อง6 เดือนนี่ท้องลูกเก้าเจริญนี่ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
18,000ค่ะ
เท่าไหร่ก็
28,000หนึ่งเดียวค่ะ
เอ้า ว่าตะกี้มัน70,000เนาะ
แม่นค่ะตะกี้6-7 หมื่น
6-7 หมื่นบัดนี้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวนี้
28,000ค่ะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ต่อรองได้ค่ะ
ควายตัวนี้ถือแล้วบ่แล้วยังมาต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นจ้ะ
20,000
ถือใจส่งฟรีอีก
ส่งฟรีอีกจักกิโลเนาะ
เอาจัก50ก็พอ
50เนาะคันถือใจเว้าถือกันก็สิซื้อลาบของต้มแซ่บไปฝากเพิ่นน่ะเนาะเอาจังซี่ซะราคา28,000 บาทต่อรองกันได้ ฝากเบอร์ให้พี่น้องสักครับเพิ่นสิได้โทรมาหา
093
093
668 9113จ้ะ
668 9113 จากห้อยทางไหนครับผม
จากเมืองว่าปีค่ะ
เอาบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับส่งโทรมา เงินในน้องทอนเลยเข่าร้อยล้านพันล้านเต็มกระเป๋าชัยยามหามงคลชัยยามหาเศรษฐี มหาราชมหามงคลสวัสดีครับโชคดีปีใหม่68ตลอดนะครับเด้อไปครับผมมาดิครับไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับเดี๋ยวยางรอมาทางนี้ครับผมยางรอมาหาพี่หาน้องโอ้คนซื้อคนขายหลายครับผมย่าอ้ายย่าอ้ายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ย่าอ้ายได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสามสี่ตัว
สามสี่ตัว
สามตัวครับ
เอาตัวนี้สักก้อนแม่นแม่เฮ้อผูครับ
ตัวนี้ตัวแม่ครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
แข้งขาดีเขาก็งาม แม่สาวถึงแม่ท้อง
สาวครับแม่สาวครับ
แม่สาวครับควายตัวนี้ สูงเท่าไหร่ได้วัดเบิ่งไปครับผม
ประมาณ138 39นี่แหละครับ
38มันสิฮอด40พุทธได้เนาะ
ครับเฮาตี
ครับประมาณนั้น
ไว้ครับว่าตีหลายครับ
ประกันไว้เนาะ
ประกันไว้ว่าขาด138
นี่ครับ
ครับ
ควายตัวนี้ถือว่าดีครับผมควายแม่สาว เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้47,000ครับ
47,000ครับแข้งขาดีกกหางก็ดีตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ครับเบิ้งหางครับผมนี่เบิ้งหาง หางดีหางงาม หางเกือบสิลากดินครับผม เปิดไปที่ราคาเท่าไหร่ก็
47,000 บาท
47,000 บาทต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม
ส่งฟรีได้จักกิโลเนาะ
สัก100 โลนี่แหละ
เอา100 โลเนาะเกินนั้นยังค่อยคุยกัน อ่ะพี่น้องสนจิตสนใจเอาฝากเบอร์สัญญาไอ้ฝากเบอร์สักข้าวเนี่ย
0941157
0941157
404ครับ
404จากห้อยทางไหนครับผม
ห้อยไก่บอระบือครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดือนนะครับสวัสดีครับโซนมันครับผมพี่น้องสนจิตสนใจฝ่าโทษนะครับโทษสาบ่ท่านนี่ครับข้วยงามตัวนี้ครับผม
ครับตัวนึงครับ
โอ้เสร็จแล้วครับบ่นี่ ป้าครับพี่น้องยางไปเบิ่งตัวนี้ครับผม เลาะมาหาพี่หาน้องโอ้คนหลายครับครับผมตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้ข้วยเถือกตัวนี้ครับ ไอ้ไงมาดิไอ้ โอ้ข้วยเถือกตัวเนาะ ตาแต้มแจ่มจำดีไอ้เปิดเท่าไหร่ไอ้นี่ ราคาเท่าไหร่
50,000ครับ
50,000 บาท ถ้ามันหลวงตัวไหนคืองามจังเนาะนี่ไหม
ตัวภูเขาไฟครับ
ลูกภูเขาไฟหน้าตาดีรูปหล่อ อ่องข้อดีเออบอกข้าวแง่ตีนเล็บใส่ได้ครับข้วยตัวนี้โอ้งามอัดลาด
เสือไก่30,000
สูงเท่าไหร่ครับผมนี่
สูง147ครับ
สูง147ลูกของภูเขาไฟเห็นบ่
แม่นครับ
ว่าข้อใหญ่ไรตรงครับโอ้ยครับเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งทางกลนะครับ นี่ครับข้วยตัวนี้ถือว่าดีครับ เปิดราคา50,000เนาะต่อรองกันได้ครับ พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายตัวนี้ไปเป็นพอบอกพอพันกับโทรศัพท์มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์โทรให้ครับเบอร์หยังก็ครับผม
061
061
529
529
3072
3072จากห้อยหยังครับผม
ก่อนครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งโซนมาเด้อเต็มกระเป๋า100 ล้านเด้อให้บ่าวสุริยะจากล้านเด้อเจ้าเดี๋ยว100 ล้านเด้อครับผม วันนี้บ่าวสุริยะมาพ่อควายงามตัวหนึ่งครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ นี่ตัวหนึ่งนะครับมื้อนี้ ความสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
149บวกลบครับ
149บวกเป็นบ่
แม่นครับ
ควายแม่บ่ครับนี่
แม่นะแม่ท้องครับ
เอาเครือท้องเนาะ
ครับ
ท้องแล้วบ่ครับนี่
แม่นครับ
นี่ครับควายตัวนี้ท้องสูง149ครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับเด้อกะโหลกใหญ่โอ้เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ เป็นตะกินหญ้าดีอ่องข้อ ลูกตัวที่สองในท้องมันบ่
แม่นครับแม่น
ครับพี่น้องควายตัวนี้149เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อ
จุงย่นลงไง
นี่ครับน้องโจงกันแล้วล่ะ นี่ควายตัวนี้ดี
จุดเด่นคือถ่ายดีพอ
ถ่ายงามถ่ายใหญ่เนาะ
ถ่ายดีถ่ายง่ายครับ
ถ่ายบ่แม่นถ่ายบางหน้าถ่ายเวอร์ตัดเนาะ
แม่นครับแม่น
ถ่ายเวอร์ตัดกกหางดีหางยาว ประกันตำหนิแม่นบ่ครับนี่
ประกันตำหนิทุกอย่างครับประกันท้องครับ
ประกันท้องประกันตำหนิหมายถึงว่าตรวจแล้วแม่นบ่
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
แอนตาเศร้าเรียบร้อยเนาะครับ
แม่นครับ
ควายตัวนี้สูง149ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไป73,000 บาทครับ
73,000 บาทเนาะครับควายตัวนี้73,000 บาทราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
คันถืออกถือใจนี่ไปส่งฟรีได้จักกิโลครับนี่
200 กิโลครับ
200 กิโลปีไก่ส่ง150เนาะ
ครับ
ปีนี้มา200 กิโลนี่ครับควายตัวนี้
ความงามครับความงามครับ
ความงามเด่นชัดครับหญ้าวาดลาดใครมันเลือกก็เลือกดำน้ำเนาะใครมันเลือกก็เลือกดำน้ำครับนี่ควายตัวนี้คือว่าดีครับนี่
แม่นครับ ยาวครับ
เอาครับวันนี้ควายตัวนี้ยาวอาดลาดพี่น้องมาเบิ่งทางสะโพกครับพี่น้องทางนี้กกหางไงแข้งขาดี ตามตนตามตัวใส่ได้ครับผมมัน แท้พี่น้องทนจิตทนใจเนี่ยฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
096
096
376
376
6140ครับ
6140จากห้อยยังครับผม
จากห้อยกอบร้อยเอ็ดนี่ครับ
ห้อยกอบร้อยเอ็ดเอาคือเอาอย่างนี้ก็เอามีช่อง YouTube แม่นบ่
มีอยู่ครับช่อง YouTube ครับ
เอาจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ
ครับ
คันสนจิตสนใจควายตัวนี้โทรมาเลย
โทรมาได้ตลอด 24ครับ
ฝากเบอร์อีกเทีนึงครับผม
096
096
376
376
6140ครับ
6140โทรติดต่อมาโทรซาบ่ทันแม่นบ่ครับ
ครับผม แมนครับของดีราคาถูกครับ
ครับ ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมครับพี่น้องสนจิตสนใจฝ่าโทรมาเด้อครับควายตัวนี้งามแท้แน่นอนครับบ่เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
โอ้กินยาดีใจครับ
ครับ ใหญ่สูงเทอเลอสูงกว่าผู้จงตัวเนาะ
จุงก็ผู้จุงครับ
สวัสดีห้อยฟุกสวัสดีครับสวัสดีครับผม สุริยามาพ่อควายแม่ลูกคู่หนึ่งงามงามครับใหญ่สูงเทอเลอครับนี่ เดี๋ยวสิถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ลูกครับในนี่ลูกอันนี้แม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ แม่ลูกเนาะครับเนาะ นี่ครับลูกแม่หรือลูกผู้ครับนี่ ลูกผู้ออกพ่อหามือไปเหรอ
ได้อาทิตย์นี่เนี่ย
ประมาณนั้นเนาะ ครับควายลูกโอ้อ่อนซ้อนเนาะสูงเถอะเลยสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
143
143เนาะครับควายตัวนี้ ควายสาวมีท้องแรกแล้วก็ลูกโตแรกนะครับ นี่ครับควายสูงห่างไงเขาออกดี แข้งขาดีออกลูกผู้ครับนี่ออกบ่ท่านอีกกี่มือนะครับควายตัวนี้ สูง143เนาะ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดราคาไว้49ครับ
49หมายถึงว่า49,000นะครับ49,000ต่อรองกันอยู่เนาะครับเนาะ ต่อรองได้นิดหน่อยถืออกถือใจไปส่งฟรีเพิ่นได้จักกิโลเนาะ เอา ไปบ้าน200โลพุ่นละเพิ่นว่าส่งอะไรว่าแต่ราคานี่บ่ต่อกันไปส่งเลยครับแต่ว่าก็มาต่อจักหน่อยเนาะ พ่อได้เว้าได้จาพ่อได้กินน้ำเย็นน้ำกัน นี่ครับควายแม่ลูกคู่นี่เพิ่นเปิดราคาไว้ที่49,000 49,000ต่อรองกันได้ครับประกันตามนี้เนาะครับเนาะ เนี่ยอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีแท้อัน เอ้าบ้านเดียวกันก็บ่าวสุริยาตัวนี้ พี่น้องสนจิตสนใจเฝ้าโทรทักมาเนาะฝากเบอร์พี่น้องซะครับบัดนี้
082
082
315
315
9242
9242จากห้อยหยังครับผม
ห้อยอู๊ดครับผม
เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับห้อยอุดทักจังหวัดมหาสารคามพี่น้องมาเอาควายหน่อยไปใส่หญ้าเนาะใส่หญ้าใส่เฟี้ยงหอมๆมาเอาควายแม่ลูกผู้นี้ไปเลี้ยงไว้คอกไว้หลังเนาะครับ
ออกได้คิดว่าเนี่ยครับ
เอา ออกได้อาทิตย์กว่าเนาะโศกมาลำรวยเศรษฐีครับผมสวัสดีครับฝากครับพี่น้องฝากโทรมาเด้อครับโทรทราบเพราะท่านนี้ครับควายตัวนี้ครับผม